รู้เรื่องนี่พ่อจับไม่ร้อง รู้เรื่องนี่ แดดมัน ยังไม่แข็งหรือเปล่า
ยังไม่ค่อยมีแดดหรอกยังไม่ค่อยต้องไม่ต้องกาดหรอก เดี๋ยวเปลี่ยนสุ่มมา ก็จับมันเล่นไปก่อน สุดเรียง
เกิดแล้ว เกิดแล้ว นู่น ป่านนี้แดดยังไม่แข็ง
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะจ๊ะ จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆจาก
หนาวนะลูกนะ อยู่กับพ่อต้องเชื่อ ไก่พอเลี้ยงต้องเชื่อเหรอเนาะ นะลูกเนาะ น้องจะเลี้ยงมันน้องจะดิ้นไปทำไม หนาวลูกหนาว หนาวแล้วเลย หนาวจังเลย อันนี้ก็หนาวหนาว พอจะคนน้ำในมันหนาวอากาศ ดู ฝนมัน ดูฝนมันหนาว เดี๋ยว สองแถว ไม่ดีนะลูก
ตัวเมียด้วย
ตัวเมียมาด้วยเหรอ
เมียประเทศนอก จุก
ไหน มีหงอน
มีตัวเมีย
นั่นมีหงอน
นี่พ่อคู่กัน ไปใส่นู่น
สองตัวนี้อีกสามตัวนี้กี่ปันเนี่ย
3,000 เลี้ยงนะ